สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันครับ
สวนหมากแคมปิ้ง
สวนหมากแคมปิ้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่
วังเคียงคู่
คู่
พังงา
พังงา
และนี่ก็จะเป็น คลิปแรก EP แรกที่เรา ตั้งใจทำ เป็น YouTube สาย camping นะครับ เป็นคลิปแรก ตอนนี้แม่ก็กลับมาแล้ว
นี่อยู่นี่
แม่กลับมาแล้ว งั้น ออกเดินทางกันเลยครับ
Let's go.
ขับไปสู่สู่หมู่เอ็กซ์พาไปเที่ยวกางเต็นท์กับครอบครัวสุดเฟี้ยว ดูหมอกขาวบนฟ้าใส ภูเขาเขียวรายล้อมไป ทะเลหาดทรายเวียนรายล้อมสายลมพัดเบาไม่เคยยอม แดดร้อนก็ยังยิ้มกันได้ ลมหนาวมาก็ไม่เป็นไร ฝนตกหนักก็ยังไม่หวั่น มุ่งหน้าไปไม่ว่ามันจะเป็นวันไหน อยู่กับครอบครัวคนในใจ สนุกสนานไม่หยุดไป มองท้องฟ้ามันกว้างใหญ่ หัว
โอ้แม่เจ้า
เข้าประตู
ออกมาจากบ้านชั่วโมงหนึ่งแล้ว เรายังติดอยู่เกาะแก้วอยู่เลย ไม่ไปไหนที แล้วเราจะไปถึงที่ camping กี่โมง
ตอนกลางคืน
ใช่
เราะกับเรื่องราวที่ไม่ใช่
ออกมาจากบ้าน1 ชั่วโมงแล้วครับ
ไม่ไหนเลย
มิตรภาพร่วมกันไป
ยังไปไม่ถึงไหนเลย
ให้เวลากับของที่ใจ
ยังติดอยู่แถวอนุสาวรีย์อยู่เลย
รถเราใจเราเส้นทางผ่านจะไกลแค่ไหนไม่ไหวหวั่น
วันนี้มันเป็นวันอะไรทำไมรถติดเยอะจัง
ทุกถนนทุกเรื่องที่เกี่ยวพัน มีเราไปเป็นแรงใจ
มีผ้าห่มด้วยนะ
ฝนตกหนักก็ยังไม่หวั่น มุ่งหน้าไปไม่ว่ามันจะเป็นวันไหน อยู่กับครอบครัวคนในใจ สนุกสนานไม่หยุดไป รถเราใจเราเส้นทางผ่าน จะไกลแค่ไหนไม่ไหวหวั่น ทุกถนนทุกเรื่องที่เกี่ยวพันมีเราไปเป็นแรงใจ ฝนตกหนักก็ยังไม่หวั่น มุ่งหน้าไปไม่ว่ามันจะเป็นวันไหน อยู่กับครอบครัวคนในใจ สนุกสนานไม่หยุดไป
ถึงแมคโครแล้ว ป้าจะเอากล้องเล่นไปลงเลยกันนะ เตรียมเสบียงกันก่อน ปุ้ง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  เตรียมเสบียงกันก่อนปุ้งปุ้ง
น้องโต้อยากกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้จะกินอะไรดี
เราจะทำเมนูอะไรกันดี
อ๋อ กุ้ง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 ไหน
ต้มยำกุ้งเหรอ
ใช่ไงชอบมากเลย
ตัวดีๆมันยัง
จอดตรงไหนดีนะจอดตรงไหนดีนะเว้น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 งู ต่อ แมคโครนี้เราเคยมากันแล้ว
แมคโคร
แมคโครนี่เราเคยมากันแล้วไปล่องแพ ติ้ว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  ไปแมคโครพี่เขตะกร้าไปด้วย เอากล้องลงไปด้วยจ้า ทำให้ป๊าป้าไม่หันใจเข้าอ่ะ ทำให้ป๊าป้าเข้าไปก่อนนะ
รถถอยไปดีป๊าป๊า
ก็ถอยพอดีเลย
นู่นรถนู่นรถนู่นก็เข้า
ได้เวลาถอยรถเลยวู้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 
รถนั้นทุบเขาไปไหนเยอะแยะหมดเลย
ไหนไหน ไหนนะ
เราก็อย่าเปิดประตู
เขาเผากับรถไปเลย โอ้ย กำลังจะลงจากรถ ขอไปเตรียมถุงเท้าก่อน แป๊บแป๊บนึงนะ
อย่าเปิดประตูนะเดี๋ยวไปโดนรถเขา
แล้วก็ครับคุณแม่ ทำรอแล้วแล้ว
ไปเดินดีๆไป เอากุ้งไปทำเมนูอะไรครับ คุณแม่ ตายอนุมา
ขับไปสู่สู่หมู่เอ็กซ์พาไปเที่ยวกางเต็นท์กับครอบครัวสุดเฟี้ยว ดูหมอกขาวบนฟ้าใส ภูเขาเขียวรายล้อมไป ทะเลหาดทรายเวียนรายล้อมสายลมพัดเบาไม่เคยยอม แดดร้อนก็ยังยิ้มกันได้ ลมหนาวมาก็ไม่เป็นไร ฝนตกหนักก็ยังไม่หวั่น มุ่งหน้าไปไม่ว่ามันจะเป็นวันไหน อยู่กับครอบครัวคนในใจ สนุกสนานไม่หยุดไป
พอเราขับรถมาสักระยะหนึ่งเราก็จะมาถึงสามแยก ที่จะไปทับละมุนะครับสามแยกไฟแดงมีปั๊มปตท.อยู่ซ้ายมือ ให้เราเลย ไฟแดงแล้วไปยูเทิร์นกลับ ซ้ายมือจะไปฐานทัพเรือทับละมุ ส่วนวังเคียงคู่อยู่ขวามือ เด็กหลับไปแล้วครับ คน น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะวันนี้มันเป็นวันหยุดวันเสาร์ ที่1 กุมภา นี่ครับซอยอยู่ขวามือ
ต้องยูเทิร์นกลับ
เราต้องมาอยู่ทนกลับตรงนี้ตรงหน้าสำนัก
โอ้ยมีเด็กลุกขึ้นแล้ว
งานเทศบาลตำบลลำแก่น
เด็กลุกขึ้นแล้วค่ะ
โรงพยาบาล ส่งเสริม สุขภาพตำบล ลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
อืมก็จะนอน
นี่ครับยูเทิร์นเสร็จเลย สำนักงานเทศบาลตำบลลำแก่นมานิดนึง มีซอยอยู่ซ้ายมือ ซอยลำรู ปลาวาพลายวา
ไปว่า ว่า ไงนะว่ายน้ำตกวังเคียงคู่
น้ำตกวังเคียงคู่ แต่วันนี้เราน่าจะไปไม่ถึงน้ำตกน่าจะอยู่แค่ ลานกางเต็นท์ ตรงสวนหมากแคมปิ้ง
ตุ๊กตุ๊กเต็มเลย
ในส่วนของลาน camping เป็นยังไงเดี๋ยวรอดูนะครับ ไปกันเลย เด็กตื่นแล้ว
แต่แว่นตาไปไหน แว่นตาสีดำ ใกล้จะถึงแล้ว
แมวแมวทิ้งแมว
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
มีสวนสมนึก
ไปไม่ไปอะ
แผนที่บ้าง
อีกประมาณ1 กิโลจะถึงลานกางเต็นท์นะ อุ้ยมีตัวอะไรด้วย วังเคียงคู่อาหารตามสั่ง
เหมือนทางขึ้นเขาหลักแบมบูเหรอ
ทางขึ้นเขาหลักแบมบู
ถึงแล้วสุทินกรุ๊ป
นี่สุทิน
พวกหนุ่มทินเนี่ยหนุ่มทินมัน
แล้วก็โกมล คอนเนอร์เจ้าดังๆนะเนี่ยล่องแพไม้ไผ่
สวนหมากแคมปิ้งไง
ตรงนี้ก็เป็นโกเอกแคมปิ้ง ส่วนเราเลยมาอีกนิดนึง ถึงแล้วครับสวนหมากแคมปิ้ง โอ้
อืม
เดี๋ยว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  เดี๋ยวออก
เราจะจอดตรงไหนอะ เราต้องไป
พี่ไปไหน
ไปแคมปิ้งครับ
ไป camping
camping เออพี่
จองไว้เลย
จองไว้แล้ว
พี่ลงข้างหลังเลยนะ
ครับขอบคุณครับ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว
ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นร้านอาหาร
อ๋อมีร้านอาหารด้วยเหรอ
บ้
อันนี้ยังไม่เคยมาเหมือนกันมาครั้งแรกเหมือนกัน เราไปดูข้างในว่ามีอะไรกันบ้าง
ในบ้าน
มันก็ห้อง
ตรงนี้โซนบ้านพัก โซนบังกะโล จุดเช็คอินอยู่ตรงไหนเอ่ย
ไม่มีจริง
จุดกลางเต็นท์
แล้วเราอะอยู่ไหนอะ
จุดกลางเต็นท์จุดกลางเต็นท์
เดี๋ยวไปเช็คก่อนว่า เราจะเป็นที่ตรงไหน
จะไปดูก่อนแป๊บนึง
ปูที่นอนเสร็จแล้ว ที่นอนคร่าวๆ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับนอน3 คน พ่อแม่ลูก ทำอะไรคะ
ทำต้มยำกุ้งค่ะกับแกงส้มกุ้งค่ะ
เด็กคนนั้นน่ะทำอะไรอ่ะ ดูโทรศัพท์อย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะครับ แบ่งเป็นห้องอาบน้ำ2ห้องสุขา1 2 3 4ห้องสุขา4ห้องอาบน้ำตัวนี้อีกห้องหนึ่ง เป็น3ห้อง นี่ เข้าทางนี้เลยลูก อาบน้ำ ห้องส้วมก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นโถชักโครก แต่ไม่มีที่กดแล้ว อันนี้เป็นโซนฝั่งใหม่ห้องน้ำ <coughs> มีนั่งยอง อันนี้ก็จะเป็น โซนห้องชักโครก ส่วนนี้ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำ ไม่มีฝักบัวนะครับ ห้องอาบน้ำจะเป็น ถังแบบขัน แต่โดยรวมแล้วสะอาดดีครับ มีไฟ มีที่ตากผ้า มีกระจก โอเค ห้องน้ำก็จะอยู่โซน หลังของกระท่อมไม้ไผ่ บรรยากาศดีเลยนะครับที่นี่ น้ำเย็น ก็จะมีแพ ให้บริการนะครับที่นี่500 บาท ได้2ท่านนะครับ ใช้เวลาประมาณ30 ถึง 40 นาที ในการ นั่งแพแต่ละรอบ แต่ช่วงนี้ น้ำค่อนข้างน้อยหน่อยนะมันเป็นฤดูแล้ง มันไม่ใช่หน้าฝน ถ้าหน้าฝนน้ำจะเยอะกว่านี้ เริ่มมีกลิ่นหอมๆแล้ว ทำอะไรจ๊ะ
ต้มยำกุ้งจ้า
หม้อเล็กนี่เป็นอะไรคะ
แกงส้มค่ะ แกงส้มกุ้ง
แกงส้มกุ้งกับอะไรอ่ะ
กับ ยอดมะพร้าวค่ะ
แกงส้มกุ้งยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวสีขาวๆน่ากินมากเลยนะคะยอดมะพร้าว นี่ค่ะยอดมะพร้าว
อยู่เหมือนเฟรนช์ฟรายเลย
นี่ค่ะส้ม เดี๋ยวเราจะแกงส้มกันนะคะ มื้อดึกกินหมูย่างกันนะคะ สามีผู้ขี้หิว หิวโหย ตอนดึกๆ ต้องมีอะไรแทะปากค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแทะปากนางจะนอนไม่หลับ แล้วก็ไปจับเสือจับสิงในป่ามากิน สัก2กระป๋อง กินกับแก้มหมู หมูป่าที่จับเอาข้าง แมคโคร ให้นางย่างเองค่ะรอบนี้ พอมามาอาบน้ำแล้วให้ป๊าป๊าย่างเองเลยค่ะ ส่วนเด็กนี้ ดูแต่มือถือค่ะเด็กคนนี้ค่ะ กับกินแล้วก็เล่นน้ำ เด็กเนี้ย แล้วก็กวน ส่วนเด็กเนี้ย หิวไม่ได้หยุดเลย